รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วปาท่องโก๋ไม่ได้สื่อความหมายที่ดีเลยนะคะ หลายๆคนกลับเอาปาท่องโก๋ไปเป็นของชำร่วยด้วยค่ะ ทำไมถึงสื่อความหมายที่ไม่ดี มีความเป็นมายังไง และเป็นสัญลักษณ์ของอะไร วันนี้หล่าวซือพี่ฮั่นจะเล่าให้ฟังค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ จีนถูกชนกลุ่มน้อยที่อยู่รอบๆเนี่ยบุกรุกอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ เพราะว่าเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความเจริญนะคะ โดยเฉพาะในยุคราชวงศ์ซ่งค่ะ ถูกบุกรุกหนักมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถูกยึดดินแดนไปหลายส่วนด้วยนะคะ โดยเฉพาะจากพวกจินกัวค่ะ หรือที่คนไทยเรียกว่ากิมก๊กค่ะ ช่วงนั้นเนี่ยแย่ขนาดที่ว่าฮ่องเต้สององค์เนี่ยยังถูกจับไปเป็นเชลยเลยนะคะ ต่อมาก็มีขุนพลที่ชื่อว่าเย่เฟยซึ่งเก่งในด้านการรบมากๆเลย แล้วก็มีคุณธรรมสูงมากด้วย ทำให้เป็นที่รักนะคะของทั้งทหารแล้วก็ของประชาชน สามารถนำทัพ 500 ของตัวเองไปสู้กับทหาร 500,000 ของฝ่ายตรงข้ามได้ และสามารถกอบกู้แผ่นดินบางส่วนกลับมาได้ด้วยค่ะ จินกัวเลยมองว่าเย่เฟยเป็นศัตรูที่ยังไงก็จะต้องจัดการให้ได้เลย ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะไม่สามารถบุกยึดแผ่นดินจีนได้ค่ะ
ทางจินกัวจึงไปติดต่อฉินฮุ่ยซึ่งเป็นเสนาบดีกังฉิน แล้วก็ให้ผลประโยชน์ไม่น้อย บอกฉินฮุ่ยว่าวางแผนฆ่าเย่เฟยให้ได้ เสนาบดีที่ชื่อว่าฉินฮุ่ยนี้ก็เลยไปปรึกษาวางแผนชั่วร้ายกับภรรยาของตัวเองนางหวังชื่อ สุดท้ายไปยุยงให้ฮ่องเต้ออกป้ายประกาศสิทธิ์ทองคำ12 ป้ายตามเย่เฟยภายในวันเดียวให้กลับมาให้ได้เลย เย่เฟยตอนนั้นกำลังจะข้ามแม่น้ำไปขับไล่ศัตรูทางเหนือให้ออกไป กำลังได้รับชัยชนะ ประชาชนเสียดายมากเลย คุกเข่าร้องห่มร้องไห้ขอร้องวิงวอนริมถนนสองฟากทาง แต่เย่เฟยไม่กลับไม่ได้ ด้วยความจงรักภักดี แต่พอกลับไปปุ๊บก็ถูกจับตัว แล้วก็ถูกในที่สุดฮ่องเต้สั่งฆ่า ประชาชนทราบข่าวรู้สึกว่าปวดร้าวจิตใจมากเลย ได้แต่ด่าสาปแช่งสองสามีภรรยากังฉินนี้ ไม่รู้จะทำยังไง กระทั่งมีพ่อค้าขายขนมคนนึงครับ ในขณะที่นวดแป้งไปก็ด่าไปสาปแช่งไป และจู่ๆเขาก็เอาแป้งขึ้นมา มานวดเป็นรูปของฉินฮุย เอาแป้งอีกก้อนหนึ่งขึ้นมานวดเป็นรูปร่างของภรรยาฉินฮุย ประกบเข้าหากัน เอาลงไปทอดในกระทะ เปรียบเหมือนกับว่าจับสามีภรรยาคู่นี้ไปลงกระทะทองแดง ลงโทษลงทัณฑ์กระนั้นเลย แล้วก็เอามากัดกินเหมือนกับกัดกินเนื้อของศัตรูที่ตัวเองโกรธเกลียด จากนั้นก็เอาปาท่องโก๋เนี่ยไปแจกให้คนอื่นได้กิน และบอกว่านี่คือสองสามีภรรยาที่ตัวเองเอาไปลงโทษด้วยการทอดน้ำมัน ประชาชนก็เลยได้ไอเดียครับว่านี่แหละคือวิธีการลงโทษสองสามีภรรยาที่ดีที่สุดด้วยการทำปาท่องโก๋